1 นาทีกับกปท.
จุดกลับรถเป็นอีกหนึ่งจุดที่มักเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง จึงต้องเพิ่มความระมัดระวังเมื่อรอกลับรถ ผู้ขับขี่ต้องขับรถชิดเลนขวาสุดกับเกาะกลาง หยุดรถในจุดกลับรถที่กำหนด โดยไม่จอดกีดขวางช่องทางจราจรของรถในเส้นทางตรง พร้อมกับเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวขวา ให้รถที่ขับตามมาหรือรถที่วิ่งเลนสวน เห็นว่าต้องการกลับรถ เมื่อมองจนแน่ใจแล้วว่ารถในทางตรงวิ่งสวนเลนอยู่ในระยะไกล จึงค่อยกลับรถด้วยความเร็วที่เหมาะสม และนำรถเข้าเลนซ้ายสุดให้เร็วที่สุด เนื่องจากเลนขวาหรือเลนกลาง มีไว้สำหรับรถที่วิ่งมาด้วยความเร็ว หากไม่รีบนำรถเข้าเลนซ้ายสุด อาจเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย ที่สำคัญคือ ผู้ขับขี่ไม่ควรกลับรถในบริเวณจุดบอด หรือในขณะที่รถอื่นจอดบังการมองเห็นของรถที่ขับในเส้นทางตรงนะครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์ และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม